สวัสดีครับ กลับมาพบกับออฟอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ออฟจะมารีวิวรถที่เทพารักษ์นะครับ เป็นรถเก๋งขนาดกลางนะ ออฟเป็นที่ปรึกษาการขายรถหมดสัญญาเช่านะครับ บริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ ผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันที่ออฟจัดจำหน่ายนะ วันนี้มีเข้ามาหลายคันเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวแผนกล้องออกขึ้นมาหน่อยจะได้เห็นนะครับ จริงๆมีหลายคันนะสำหรับเจ้า City นะครับ 1.5 นะครับผมเป็นตัว SV นะ ปี 2019 นะครับนี่117 แรงม้านะครับ ดูสำเนานะครับ มีเข้ามาหลายคันนะครับ นี่ครับ City ปี 19 นะ เครื่อง 1.9 117 แรงม้า แล้วก็ที่สำคัญครับ บริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ ผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับลำดับแรกเลยนะครับ ก็เท่ากับว่าลูกค้าตัดสินใจซื้อสดนะครับ ลูกค้าจะถูกโอนเป็นลำดับที่ 2 เสมอนะครับ ก็ขออภัยเสียงตัวลูกหมุนข้างบนของ โกดังด้วยนะครับ นะครับอาจจะมีเสียงลอดเข้ามานะครับวันนี้จะเข้ามาประมาณ 5-6 คันนะครับ เป็นสีเดียวกันหมดเลยนะ นี่ครับด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีไฟตัดหมอกให้นะครับ ทั้ง 2 รุ่นนะ จริงๆ รุ่นเดียวกันต้องโทษทีครับ เป็นทั้ง 2 คันนะ พอดีจอดอยู่คู่กันก็เลยมารีวิวได้เลยนะครับ ล้อแม็กแล้วนะครับ กุญแจเป็นกุญแจ keyless นะครับ ผม นี่นะ เป็นประมาณนี้นะครับผม สวยๆเลย นะครับ พอดีคันนี้แบตหมดนะ เดี๋ยว ใครสนใจคันนี้เดี๋ยวออฟ ต้องเป็นแบตให้ลูกค้านะครับ ไมล์คันนี้ที่ออฟกำลังรีวิวเนี่ยไมล์ประมาณ 75,000 นะลูกค้า นะครับ ไมล์ประมาณ นะครับ 75,000 นะ แล้วก็ขยับขึ้นเล็กน้อยนะครับ ด้านหลังนะครับ เบาะสวยงามนะครับ แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ดูครับ เบาะปีกนี่ สวยงามไม่มี ปรินะครับ ตรงรอยเย็บนะครับ หรือมียุบในช่วงของตัวฟองน้ำเลยนะครับ ด้านหลังนะครับจะมีจุดนะครับ charging อยู่ 2 จุดนะครับ เป็น power outlet นะครับนี่ตัวนี้ 2 จุดเลย แล้วก็ ตัวนี้ก็มี ตัวนี้ครับ ด้านมุมมองจากผู้โดยสารด้านหลังนะครับ detail ก็ ด้านประตูก็จะมีบุกนวมตรงนี้เป็นลายผ้านะ ลายเดียวกับตัว เบาะนะครับ ไปที่รถกันนะครับอันนี้แบตหมดนะเอามา test แล้ว นะครับ ก็ นะครับรูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยเป็น SV นะครับ มีปุ่ม control นะครับ ที่ตัว ในส่วนของ พวงมาลัยมันเป็น multifunction นะ ถอด สายกล้องนิดนึงนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะ แล้วก็มี cruise control ด้วยนะครับ cruise control ด้วย นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าลูกค้า ขับรถไป ใช้ระยะทางไกลนิดนึงนะครับ แล้วก็รถโล่งๆ ก็สามารถใช้ cruise control ตัวนี้ล็อกความเร็วได้นะครับ ล็อกความเร็วว่า ลูกค้าอยากได้ความเร็วที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ นะครับ เราจะได้พักเท้าข้างที่เหยียบคันเร่งด้วยนะครับ หน้าจอเป็นจอสัมผัสแล้วนะครับ Air Auto นะ เกียร์ออโต้ปุ่ม Push Start นะครับนี่สวยงามนะครับ แล้วที่สำคัญมี Paddle Shift ด้วยนี่ครับ มี Paddle Shift ในโหมดของตัวเปลี่ยนเกียร์นะครับอัตราการเร่งนะครับ เวลาเราจะเร่งแซงก็สามารถเชิญเกียร์ได้นะครับ แค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับ แล้วก็ สามารถ เล่นเกียร์ได้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีในปุ่มของโหมด Econ นะครับ แล้วก็ตัวปรับกระจกไฟฟ้านะครับ มองข้างนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ออโต้หนึ่งข้างฝั่งคนขับนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงห้องเครื่องกันสักเล็กน้อยนะครับ ในห้องเครื่องนะครับ มองว่า ตัวนี้ซิตี้ล็อตนี้ที่เข้ามานี่ น่าจับจองมากเลยนะครับ ลูกค้าปี 19 นะ มาในส่วนของตัวห้องเครื่องนะ นี่ครับ ดูน็อตนะครับนี่นะ แก้มซ้ายเดิมๆนะครับนี่ นะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไม้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เรา การันตีเลยนะครับ เพราะว่าของออฟเนี่ยรถนะครับออกป้ายแดงนะครับ ก็ มีสัญญาจากผู้เช่านะครับ ส่วนมากเป็นหน่วยงานเนาะแล้วก็เช่าไปเขาก็จะต้องเข้า maintenance ตามระยะที่ศูนย์กำหนดนะ ลูกค้าก็สบายใจได้เรื่องเลขไมล์ เพราะว่าสามารถที่จะขอ นะครับประวัติการเข้าศูนย์จากออฟได้นะครับ จนถึงไมล์ล่าสุด ลูกค้าก็สามารถที่จะมาเทียบกับไมล์รถณปัจจุบันได้นะครับ รถทุกคันนะ ไม่ว่าจะเป็นกระบะนะครับ จะมีประวัติการเข้าศูนย์หมดนะครับ ข้อดีของรถ หมดสัญญาเช่าเนี่ยก็คือเรา maintenance ตามระยะที่ศูนย์กำหนดนะ ลูกค้าก็สบายใจได้ แล้วก็รู้ที่มาที่ไปรู้ว่าหน่วยงานไหนเป็นผู้เช่าด้วยนะครับ แล้วก็ลำดับแรกก็คืออาคเนย์ก็คือเป็นผู้ออกกรรมสิทธิ์แรกเลยก็คือป้ายแดงนะครับ แล้วก็ให้หน่วยงานเช่า ลูกค้าซื้อไปก็เป็นลำดับ 2 เสมอนะครับ ไม่มี 3 4 5 นะ ยกเว้นในกรณีลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับผม นี่ครับ สวยงามเลยนะครับ ทั้งสองคันมีให้เลือกนะ นี่มีให้เลือกเลยนี่ นะครับ จะเป็นแบบประมาณนี้นะ นะครับ ล้อนะครับล้อแม็กนะครับ คันนี้ เป็นยางปี 2023 นะครับ ลูกค้าสัปดาห์ที่ 20 นะครับ เป็นขนาดยาง 185/55 ขอบ 16 นะครับนี่ขอบ 16 นะ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันสวยงามทั้งคู่นะครับ แล้วก็มีให้เลือกอีกประมาณ 4 คันนะ เข้ามาประมาณ 5-6 คันนะครับ ลูกค้าก็สามารถเข้ามาเลือกเป็นตัวเลือกตอนนี้ได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะสำหรับเจ้า City นะครับ 1.5 ตัว SV นะ นี่เป็นเกียร์ CVT นะครับ สีบรอนซ์เงินทั้งหมดนะครับผม ราคานะครับ ราคาสำหรับเจ้า City นะครับ 1.5 SV ปี 19 นะครับ ราคาอยู่ที่ 455,000 บาทนะครับ ราคา 455,000 บาทนะครับ ราคานี้ซื้อสดลูกค้าไม่มี VAT แล้วนะครับชำระแค่ 455,000 บาท พร้อมโอนเล่มให้ด้วยนะครับ แต่การโอนเล่มของออฟเนี่ย ถ้าลูกค้าท่านใดที่เคยซื้อรถกับออฟก็จะเข้าใจดีนะครับ เพราะว่าเราจะมีการโอนเล่มไม่ได้เลยนะครับ ลูกค้าจะยังไม่ได้รับเล่มเลยนะครับจากวันที่ลูกค้ามาชำระเงินแล้วออกรถไปนะครับ จะได้รับเล่มประมาณ 2-3 สัปดาห์นะ เนื่องจากว่าออฟจะต้องเอาชุดมอบอำนาจชุดโอนเนี่ยเข้าสำนักงานใหญ่ที่สุรวงศ์นะ แล้วลูกค้าก็ รอเลย แล้วเดี๋ยวออฟทำชุดโอนชุดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ฝ่ายทะเบียนส่งไปให้คณะกรรมการเซ็นเรียบร้อยกลับมาที่ฝ่ายทะเบียนแล้วก็ส่งขนส่งนะครับ เป็นรอบๆนะครับ จะตัดรอบว่ามีลูกค้าที่เป็นซื้อสดอีกกี่รายในรอบนั้นๆนะครับ แล้วก็พอได้เล่มมาเนี่ยออฟก็จะแจ้งที่อยู่จัดส่งว่าลูกค้าจะให้จัดส่งไปที่ไหน หรือว่าลูกค้าอยากมารับเองก็ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวถ้าอยากให้ส่งไปที่ต่างจังหวัดก็ หรือในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยได้หมดไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ส่งไปเป็น EMS ให้นะครับ ในกรณีลูกค้า อยากจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์อยู่แล้วนะครับ ตัวดอกเบี้ยขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่ลูกค้าต้องการผ่อนนะ ส่วนเงินดาวน์ของออฟแล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้าอยากจะดาวน์เพื่อลดยอดจัดก็ได้นะครับ ไม่มี VAT เงินดาวน์นะ ลูกค้าจ่ายดาวน์เท่าไหร่ก็ตามนั้นเลยนะครับ ไม่มีบวก VAT ในเงินดาวน์นะ แต่ว่าก็ต้องแจ้งว่าในส่วนของการจัดไฟแนนซ์น่ะ ก็จะมีทั้งดอกเบี้ยแล้วก็ VAT 7% ในส่วนของยอดจัดนะครับ ที่ลูกค้าจัดกับทางไฟแนนซ์นะ แต่ซื้อสดไม่มีนะครับ ซื้อสดออฟไม่มี VAT เลยนะครับ ลูกค้าก็ ชำระได้เลยนะครับ ก็เลือกได้เลยครับ ลูกค้าอยากจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับสำหรับเจ้า Honda City นะครับ 1.5 SV CVT ปี 2019 นะ ถ้าท่านใดสนใจรถเก๋งขนาดกลางนะครับ ไมล์ไม่เยอะมากนะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ ที่เบอร์ 0632290535 นะครับ 0632290535 นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ออฟได้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวออฟลงช่องทางการติดต่อไปในทุกๆ แพลตฟอร์มในช่องคอมเมนต์นะ ยังไงแล้วก็รบกวนนะครับ เข้ามาชมแล้วก็กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิดนึงนะครับ ก็อย่างที่ออฟเรียนแจ้งครับ ไม่ซื้อกันวันนี้อาจจะเป็นลูกค้ากันภายภาคหน้าก็ได้นะครับ ขอให้ ลูกค้ามีข้อมูลว่าวันหนึ่งลูกค้าจะเจอรถที่ออฟรีวิวนะครับ หรือว่าเป็นรถประเภทอื่นก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวออฟดูรถให้นะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับ ไปก่อนครับ เดี๋ยวออฟรีวิวคลิปหน้าก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ